ททบห้าร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ สังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการขับเคลื่อน เพื่อรองรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมถึงระบบการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุ หรือ LONG TERM CARE ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง หรือกลุ่มติดบ้านติดเตียง ให้ได้รับการดูแลที่เหมาะสม และเกิดสุขภาวะที่ดี อย่างเช่นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ
การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง มุ่งเน้นในการฟื้นฟูบำบัด รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพ โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล และเครือข่าย อสม ให้การบริการดูแลสุขภาพถึงที่บ้านอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอตามปัญหาสุขภาพ ส่งผลให้ผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียง มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี เข้าถึงบริการอย่างทั่วหน้าและเท่าเทียม อีกทั้งยังเป็นการสร้างความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทีมหมอครอบครัว และอาสาสมัครในชุมชน
การดูแลผู้ป่วยในเรื่องของ long term care นะคะ ทางโรงพยาบาลก็ร่วมกับทีมสหสาขาวิชาเนาะแล้วก็อบตแล้วก็กลุ่มคนจิตอาสานะคะ ที่เข้ามาช่วยกันดูแลเรื่องของผู้ป่วยสูงอายุที่นอนติดเตียงติดบ้าน ไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลได้นะคะหรือว่าอยู่ในสถานที่ห่างไกลโรงพยาบาลเยอะๆ ไม่มีคนพาไป ทางกลุ่มเราก็คือสามารถลงไปดูในที่บ้านเขาเนาะเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็ฟื้นฟูผู้ป่วยอะค่ะ ให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในโครงการของ Long Term Care ที่เราได้ทำนะคะ เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะยึดในเรื่องของการดูแลตาม Care Plan โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง ไม่ว่าจะเป็นทีมของสหวิชาชีพ มีแพทย์ พยาบาล ทันตกรรมนะคะ กายภาพบำบัด ซึ่งจะมีการบูรณาการในการออกเยี่ยม
คุณยายนิน พรามณี อายุ หนึ่งร้อยสอง ปี ชาวบ้านอำเภอจอมบึง จากเมื่อสองปีก่อน มีอาการป่วยและต้องกลายเป็นผู้สูงอายุติดเตียง แต่ปัจจุบัน คุณยายมินกลับมาลุกนั่งอีกครั้ง เพราะได้รับการดูแลติดตามอาการตามโครงการ Long Term Care ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง
เราได้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลดูแลผู้สูงอายุนะคะ อย่างเคสของคุณป้านี่นะคะ เราก็จะมาดู ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ดูรอบบ้านว่ารอบบ้านเนี่ยสะอาดดีไหมการเป็นอยู่อย่างไรนะคะเลยเป็นความรู้สึกว่าเราภูมิใจอ่ะเราดีใจมากเลยที่ว่า นึกว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะคะเราก็ดูแลกันประมาณที่ว่า ให้ให้มีความสุขมากที่สุดค่ะ
ในวันนี้ที่อาการของผู้ป่วยดีขึ้น ความดีใจไม่ได้มีแค่ญาติเท่านั้น แต่ยังเป็นความสำเร็จของทีมสหสาขาวิชาชีพที่ทำงานอย่างไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย เมื่อคนไข้กลับมาช่วยเหลือตนเองได้ ก็จะสร้างพลังใจสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเสียสละเพื่อชาวจอมบึงต่อไป
ความรู้สึกของหมอคือถ้าเห็นคนไข้ จากที่เดิมอาจจะเดินไม่ได้หรือว่าพูดคุยไม่ได้กลับมา แค่สามารถพูดคุยได้รู้เรื่องถือว่าหมอก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ดีใจที่คนไข้อะสามารถ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ภูมิใจคือเราได้ทำเพื่อสังคมแล้วก็คนในชุมชนของเราจริงๆคือการที่เราได้เป็นข้าราชการเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในเฉพาะโรงพยาบาลเราได้ออกมาทำงานในเชิงรุกเราได้เห็นประชาชนในพื้นที่ของเราจากคนที่ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเขากลับมายืนด้วยตัวเองได้เนี่ยมันเกินคำว่าความสำเร็จของโครงการแล้วค่ะ
ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่ให้ประชาชนอำนวยความสะดวกให้ประชาชนค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
แม้เพียงรอยยิ้มหรือเพียงหนึ่งก้าวเดินของคนไข้ก็เปรียบเสมือนกำลังใจที่ดีที่ทำให้ทีมหมอครอบครัวและทีมอสมมีพลังทำงานต่อไปอย่างไม่ย่อท้ออย่างเช่นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงที่เป็นเสมือนบ้านเป็นเสมือนที่พึ่งของคนยากไร้ของชาวจอมบึงสวัสดีค่ะ